จับโป๊สงกรานต์และมายด์จับมือควงแขนเข้าคลินิก หลังเลิกกับแมท ภีรนีย์ จับโป๊สงกรานต์ เตชะณรงค์และมายด์หลังชาวเน็ตสังเกต จับมือควงคู่เข้าคลินิก หลังเลิกนางเอกดังอย่างสาวแมท ภีรนีย์เรียกได้ว่าสังคมกำลังจับตาความสัมพันธ์ เมื่อทางด้านเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ได้ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่า มีคนเห็นพี่สงควงดารามอม้า แต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้ แถว บี ที เอส ช่องนนทรีย์ บ้าน่ะ แค่คนรู้จักแหละ เครดิตข่าวบันเทิงช่องแปดและในเวลาต่อมาผู้จัดการของสาวมายด์ก็ได้ยอมพูดแล้วหลังลือสะพัดอดีตเน็ตไอดอลสาวคบทายาทโบนันซ่าสงกรานต์ เตชะณรงค์โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้กล่าวว่าจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องด้วยเราเองก็ไม่ค่อยได้ก้าวก่ายใน part ส่วนตัวอะไรของน้องสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตคุยกับน้องก่อนค่ะและล่าสุดจับโป๊สงกรานต์ เตชะณรงค์และมายด์หลังชาวเน็ตสังเกตจับมือควงคู่เข้าคลินิกหลังเลิกนางเอกดังอย่างแมท ภีรนีย์โดยทางด้านอินสตาแกรมพบว่าสงกรานต์นั้นได้โพสต์ไปคลินิกเสริมความงามทำหน้าแห่งหนึ่งขณะที่ก็มีภาพที่ทางคลินิกเองก็ได้โพสต์ภาพกับสาวมายด์ด้วยเช่นกันขณะมาที่คลินิกเดียวกัน